สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับมาร่วมงานนี่ครับความรู้สึกเป็นไงบ้างแต่เราเอาคนหนึ่งตัวแทนไปเลย
ไม่ได้ถึงกับดีมาก
ร่วมงานอะไรยังไงฮะ
ค่ะ ก็
ใช่ค่ะ แล้วก็ในแพลตฟอร์มนี้นะคะ
ยินดีมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทาง 4EVE ด้วยที่เชิญพวกเรามาร่วมงานนะคะเพราะว่า
จะมีร้านอาหารสุดโปรดกว่า 50 ร้านนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านของวงดมพ็อกซี่
แคมเปญแบบน่าสนุกมากแบบเราเดินเข้ามาตั้งแต่เดินเข้ามาคือโอ้โหกลิ่นน่าทานมาก
ร้านของโกอีก็มี หรือว่าจะเป็นร้านของน้ำมันนะคะแล้วก็จะมีศิลปินรุ่นพี่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณคิมเบอร์รี่เจมมามีร้านของ
หิว เลยแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เป๊ปซี่กินกับอะไรก็อร่อย
เก่งมากอันนี้เลยเอาความตื่นเต้นหน่อยพรุ่งนี้จะคอนเสิร์ตใหญ่ของเราแล้วตื่นเต้นไหมกับตื่นเต้นไหมวันนี้
นัตตี้กับดรีมด้วย ของคุณปอนเนาะของคุณพีทชัยก็มีอยู่ในนี้เหมือนกัน
T-Pop T-Pop Congress ก็เป็นมีปี
T-Pop
เอาจริงๆคุณปอนโนกับคุณพีทกันชัยนี่คือเป็นแบบ MasterChef Celebrity ไงเธอ
ละครั้งปีนี้ก็ปีที่สองแล้วแล้วก็แน่นอนว่าเราก็เตรียมโชว์พิเศษมาอยู่แล้วใช่โชว์ไม่แพ้ใครค่ะ
เพราะฉะนั้นอะเวลาเขากินอะไรอะ
ใส่เต็มเหมือนกันค่ะ
คัดมาแล้ว
ก็ไปดูกันเยอะๆได้
ว่าอร่อย
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็ไปดู
เหมือนศักดิ์ศรีของเชฟมันค้ำคอ
มี 2 วันเยอะ
ใช
ครับจะเซอร์ไพรส์แฟนๆขนาดไหนครับ
่
อะไรร่วงจะเซอร์ไพรส์แฟนๆขนาดไหนคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้โห อันนี้ต้องรอติดตามเลย พูดเยอะเดี๋ยวแฟนๆไม่ตื่นเต้น
เออเดี๋ยวหลุด spoil
แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
นอกจากปีเอ้ยนอกจากอาทิตย์นี้แล้วจะมีอาทิตย์หน้าอีกก็มีออฟโอออฟอะไรอีกใช่ไหม
สนุกมากนะเพราะว่าผมพูดไป
อ๋อโอเคมีเพิ่มอีกเหรอ
ศิลปินไปมือไป
อ่ะแล้วหลังจากนี้คือคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยมันจะมี run อีกนานเลยไหมงาน
นะคะซึ่งเราบอกไงว่า
คือคอนเสิร์ตของเราอ่ะ
50 ร้านที่อยู่ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยวันนี้มีมา 17 ร้านแล้วก็จะมีให้ทุกคนได้ชิมกันแบบนี้นะคะจนถึงวันที่ 15 นี้เลยแล้วเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆ
ก็จริงๆรายละเอียดนะคะพวกเราก็ ลงในเพจ 4EVE Official อยู่แล้วค่ะในแต่ละเดือนก็ใครอยากรู้ว่าไปเจอตามไปเจองานไหนได้บ้างนะคะก็เข้าไปดูได้ที่ 4EVE Official
เรื่อยๆด้วยนะคะ
ซิงเรื่องซิงเกิลมากซิงเกิลใหม่หลายคนแบบว่าอยากให้มีสักที
ซิงเกิลใหม่
วันเสาร์วันอาทิตย์มาเก็บให้หมด
ตามรอค่ะติดตามรอ
เป็นไอเดียที่ดีนะ
แล้วก็
ไม่หายไปไหนแน่นอนจ้า
มันกดตื่นกดดันไหมว่าแบบว่าคนคาดหวังอะไรใหม่ๆอีกแล้ว
ก็ได้เลย
<laughs>
เอาจริง
ใช่ค่ะ
มาประมาณบ่าย
คือได้หมดเลยมาตั้งแต่เช้าก็ได้เธอ
บางทีมาเช้าก็ได้บางคนอาจจะตื่นเที่ยง
อ่า
ตื่นเที่ยงมาบ่ายๆปุ๊บเก็บ3 ร้านเก็บ3 ร้านปุ๊บขึ้นไปดูหนังที่พารากอนก่อนขึ้นไปดู
ค่ะ